สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พันต้นครับผม ก็มื้อนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์ครับผมเสาร์วันอาทิตย์ ก็เอาเจ้า อ่าฟ้าไม้ออกมาให้เก่าครับผมพี่น้อง เพราะว่าเจ้าบัวขาวนี่ลงครับผมบัดนี้ หลังจากป่วยแล้วก็ลงบัดนี้ขนโลน โอ้ยเป็นแนวเป็นเพราะนั้น ก็มีตัวเดียวแล้วครับตอนนี้เหลืออยู่นี่เจ้าฟ้าไม้ครับผมพอเล่นได้ หลังจากเมื่อวานเพิ่นก็ได้แต้มหนึงครับผมพี่น้องแบบฟุกๆบอกคือจังไดบุ ผมก็งึดอยู่ เอา นี่ครับสภาพไม้มานี่ นี่ครับผมเป็นไห้หน้าเขาวานนะครับเด้อเขาพวกกระโปงท่านี้ปงเขียวลายเติบแล้ว เอาผมว่าจะใส่ขึ้นต้นนี้ครับนี่ เป็นยังไง ค่อยไปลุ้นน้ำกันครับผมไป ลุยครับผม เสียงเจ้าฟางไม้เรียกเร่งๆครับแล้วก็มีคู่ นั่นครับผมพี่น้อง นกปลาลอยเข้าไปแล้วบ่ เอานี่เสียงนกปลาอยู่ครับผม อาจจะเข้าไปแล้ว อยู่ไกลพอสมควรนะครับพี่น้องประมาณห้าสิบเมตรครับผมห้าสิบพูดถึงห้าสิบหรอกครับผม ผมก็สิเว้าค่อยแหน่จักหน่อยผมตอนนี้ผมนั่งรี่บังเสาเถียงนาเพิ่นครับผม เจ้าของเถียงนาเจ้าของนาเพิ่นก็เที่ยวดีดีพี่น้องเพิ่นมา น่าสิมาดำนาครับผม ซาเล้งแล่นผ่านไปสองคันแล้ว ตอนนี้นกยังบ่รวมนะครับเด้อยังอยู่ด้านขวามืออยู่ เป็นนกเสียงกลางครับพี่น้องเฮ็ดดีดีครับผมไม่หนุน หนุนดีครับผมนกตัวนี้ โอ้ยอยากได้เด้ เฮ็ดดีครับผมพี่น้อง เป็นนกต่อได้เลย สิยอมเขาร่วมบ่มาเถียงมาสู้บ่ นกป่าบ่ทันได้ห่าวปานใดครับพี่น้อง เขามาเถียงได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยขยับออกขยับออกครับผมแล้วก็บ่กล้าเข้ามาใกล้เลย เจ้า ฟ้าใหม่ก็ดึง อยู่เกือบชั่วโมงแล้วครับนี่แล้วก็เงียบแล้ว โอ้ย ผมว่าสิลองขยับเข้าไปหานกป่าเบิ่งครับผมอาจสิใกล้คนโพด ผมนั่งอยู่ใกล้ครับผมประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละพี่น้อง ก็น่าสิบ่กล้าเข้ามาบ่จังได๋แล้วก็เจ้าของนาเพิ่นก็ขี่รถกลับไปกลับมาอยู่ สองสาม รอบแล้วครับ เอาเดี๋ยวผมสิลองขยับ ต้นไทรเข้าไปในๆจักหน่อยครับผมหานกป่าลองเบิ่ง สิยอมมาเสียงมาเถียงมาโตมาสู้ให้บ่ เสียงเจ้าฟ้าไม้คู่ครับผม คู่แล้วคือเงียบ อาการคือนกป่าเขารวมเลยพี่น้อง คู่ครับผม คู่หลาย บ่ได้เห็นนกป่าเลยครับพี่น้อง แล้วก็บ่มีเสียงพร้อมครับผม เพราะว่าด้านขวาของพะเนียดนี่มันมีต้นยูคาน้อยบังอยู่ มีงายูคาบังพอดีพอดีครับผม นกป่ายังบ่โต้ตอบอยู่ นกป่าน่าสิเฝ้าอยู่ใกล้ๆแหละครับพี่น้องแต่หั้นบ่ปาก เสียงเจ้า ฟ้าใหม่คู่เป็นระยะระยะครับผม นกป่าเงียบกริบเลยเด้อครับพี่น้องแล้วก็บ่ตีคิงพร้อม จักอยู่ตำแหน่งใด แต่เจ้าฟ้าใหม่นี่คู่ยาวเหลือเกินครับคู่หลาย นี่ใด นี่รอยเหยียบแล้ว โอ้ยว่ามันเหยียบแล้วเหรอครับพี่น้อง มันเรียบร้อยแล้วครับผม ค้อนพะเนียดส่งเป็นแบบหมู่ๆลงครับผม โอ้ยว่ามันบ่เหลือแล้วครับผม มันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันเรียบร้อยแล้ว ผมสู้มือก่อนครับ นี่พี่น้อง แม่นบ่ มันบังงายุค่าพอดีพอดีครับใบใบยุค่าพอดีพี่น้องแต่ว่าค้อนเป็นหมู่ๆลงอยู่ ใบ สั้นมีขาวๆจักหน่อยครับผม เมื่อใด แต่ค้อนพะเนียดเป็นหมู่ๆอยู่ บังยุค่าพอดีพอดีไปยุค่านี่ นี่นี่นี่ โอ้ แต่ว่าเจ้า ฟ้าไม้คู่เง่าครับผม อาการคู่เง่านี่ ปกติมันนกถือกนะครับ นั่น จังใด ไปผมพาเขาไปเบิ้งน้ำกันดีกว่าพี่น้องรุ่นเขาไปรุ่นอยู่ใต้ต้นรถดีกว่า พูนนะครับพี่น้องต้นดูพุ่นนะครับเด้อ พุ่นพุ่นต้นดูสูงสูงใหญ่พุ่นไกลพุ่น ไปครับผมพาสิลัด ป่าไปนี่รอด ให้หน้าพุ่นไปนี่ ก็ว่ามัน แม่นล่ะคือจังใด แต่ว่าจักสิเป็นคันแม่นได้ก็จักสิเป็นตัวใดล่ะครับพี่น้องเพราะว่านกป่าเข้าไปบ่คันบ่หยังเลยครับผม ตัวไม้ก็สิเป็นตกตัวเสียงกลางครับคันลมหลายตัวนกตัวนี้ สิแม่นบ่เพราะว่านกตอนมันบินขึ้นจากไร่นาหลายครับผม หลายตัวอยู่พี่น้อง สิแม่นตัวเดียวกันบ่ เอา ลุ้นนำกันครับผมหมานบ่หมานก็ได้ เจ้า ฟ้าไม้ครับผม หมานต่อเนื่องบ่ โอ้ โอ้ อย่างอย่างจังหน่อยครับพี่น้อง มีแต่ คือได คือสิมันต่อเนื่องแท้โอ้ยบินออก โอ้ยบินออกแล้วครับ ดอกตึงแล้วพี่น้อง โอ้ยมันไปเฝ้ากันบ่เนาะ ตาย สิบ่ซ้ำไรบ่ แต่ว่าก็ค้อนเป็นหมู่ๆอยู่นะ เพื่อใดเข้าไปสองตัว วันนี้เสียงนกป่าจักตัวเด้อครับเด้อ เอาใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดต้นแล้ว ค้อนเป็นหมู่ๆอยู่เลยล่ะ เด้โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเห็นแล้ว แบบจะแผบเลย โอ้ย แบบจะแผบเลยพี่น้องเฮ้ย ฝ่าไม้มันต่อเนื่องแล้วครับผม นั่น นั่น สักสิเป็นจังได้ตัวได้เสียงได้ครับผม พุ่น เอาเดี๋ยวผมลงมาให้เบิ่งน้ำกันให้น้อง ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว โอ้ คักแท้วะฟ้าไหมไหม นี่ครับผม นาน ส่งเสียวยากแท้เป็นได จักตัวใดจังใด มัน นอนอยู่ตัวละ เพิ่นนี่ก็ได้ อ๋อ จักเสียงใดตัวใดเด้อครับพี่น้องบ้านนี้มุนอุ้ยปุ้ย มันถือตัวไม้บ่ถือตัวไม้ครับผมมาแล้ว เนี่ย โอ้ไล่สนับปีก ปานนกบ้าน โพดแท้ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝ่าไม้มาแล้วครับ คักแล้วคักแล้ว อ้าย เนี่ยครับพี่น้อง ไล่สนับปีกปานนกบ้านครับผมโอ้จักเสียนบ่เห็นนะ คุณครับผมสี แตกงามครับผม ไล่ปีกแตกงาม โอ้เป็นตัวไม้ผมได้ไหมพี่น้องเลย ขั้นถึงตัวไม้เนี่ยสุดยอดเลยครับผม เฮ็ดดี เอาผมปลดไม้เบิ้งน้ำกันครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่นก่อนละ อันดับแรก เห็นผู้พูดละกล้องก็ได้ เอาเห็นที่ดอก โอ้ลำบึกเลย มึงแกก้อยกันนะสิเป็นตัวผูอยู่หรอครับพี่น้อง มึงจากเล็บแล้ว ผูอยู่ผูอยู่ เล็บใหญ่ครับผม เล็บใหญ่เล็บใหญ่ ขนกำลังนั้น กำลังทายคนสีแล้วครับผม เอา มาแล้วบาดนี้ ได้ของดีแล้วพี่น้อง อันดับแรกที่เห็นครับผม นี่ครับผม ขนขาวนี่พี่น้อง เนี่ย ขนขาวของแท้เลยครับนี่ นี่ละหมานแล้วอันดับแรกครับผม อืม เอาชิดครับผม ชิดชิดชิดพี่น้องชิด ชิดอยู่ เอาคักละคักละ ถือว่าหมานลำบาดนี่ ซบสันๆต่อๆครับผม โอ้ถึงตัวไม้ได้ไหม หางก็ยังไม่ยาวปานใดครับพี่น้องยังปงพระได้สุดปานใด เขาทายคนหางเขาก็สิแล้ว นี่ครับผมโอ้สุดยอดแล้วมือนี้ ฟ้าไม้คัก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  สุดยอดอีหลี นั่นเป็นได เนี่ย เอา ว่าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง กะคลิปนี้ก็สิจบไปเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ ถือว่าหมานต่อเนื่องครับเจ้าฟ้าไม้ ว่านกับหมานแต้มหนึ่งมื้อนี้มาทั้งโซนบ้านอ่า บ้านหนองม่วงครับผมตำบลบ่นา บ่แน่ใจว่าตำบลบ้านโคกหรือตำบล นาสะอาดครับผม อำเภอสังค้อมนี่แหละนี่ครับแต้มแรกโอ้แต้ม แต้มหนึ่งครับผมก็เป็นแต้มร่วมกับแต้มที่สามของเพิ่นแหละครับผมเจ้าฟ้าไม้ นี่ครับสุดยอดแล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้ถือว่าเป็นตัวเดียวแล้วครับที่ต่อได้ ตอนนี้ เป็นนกสายออดสายอ่อนครับผมสายเฮ็ดเรื่อยๆค่อยๆน้อยๆเฮ็ดหยดหยอดไปเรื่อยๆครับผมบ่เร่งบ่หยังปานใดมีจังหวะเร่งจังหวะผ่อนเอา สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าฟ้าไม้กับเฉลยก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผมไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ